สวัสดีครับผม มื้อนี้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะก็สิพามาใส่ เบ็ดนะครับผม ลงเบ็ดแค่40หลังนะครับมื้อแลงนี้ครับผม เหยื่อเฮาก็จะเป็นเหยื่อไส้เดือนเด้อครับผมเพราะรอบแรกเฮามาใส่มื้อนี้เนาะครับเที่ยวมื้อนึงครับผม คลิปที่แล้วที่ผมมาใส่อยู่นี่เนาะครับผมกะ ปลากระตูงามอยู่ครับพี่น้องครับก็เลยสิมาซ้ำเบิ่งครับก็สิเปลี่ยนเหยื่อลอง เอาเหยื่อไส้เดือนลองเบิ่งเนาะครับผม วันนี้รอบเดึกเฮาจังหาเหยื่อเขียดใส่เนาะครับผม ไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับผมเฮาสิใส่นี่ครับมันแรงนี่ครับนี่ครับผมสิใส่ให้นี่เนาะครับผม มาซ้ำเบิ่งครับพี่น้อง ว่าจะเป็นจังไดเนาะครับผมคืนนี้ครับ ไปครับผม ใส่เบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนเด้อครับผม ค่ำแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลุ้นกันตอนยามเด้อครับผม ครับผมไปครับผม อย่าเบ็ดรอบแรกนะครับ ลงเบ็ด40หลังเด้อครับผมมื้อนี้ครับ พอแล้วครับผมขั้นหนัก ติดแล้วครับ เนาะ ติดแล้วครับผม รอบแรกเขาเนาะครับผม เอาแล้วครับ ติดแล้วครับผม คอครับ รุ่นงามอยู่ครับผมนี่ครับ คอ ตัวแรกเขาเนาะครับผม ตัวแรกครับตัวแรกแหกมันครับผมติดใส่เดือนด้วยครับ เนี่ยใส่เดือนครับผม ในเวลา2 ทุ่มพอดีครับผม เอาละครับผม ปลาอย่างเนาะครับพี่น้อง โอ้ปลาเข็งครับ ปลาเข็งครับ เข็งกับแม่งามครับผม ครับ ตัวที่สองนะครับปลาเข็งครับ ปลาเข็งนะครับผม ปลาเข็ง ติดเหยื่อใส่เดือนครับ เอาละครับผม เอาละครับ ปลาคอ ปลาคอครับ ใส่กำลังงามครับผม กินจำอีก ปลาอย่างนั้นครับผม ลุ้นกันเลยครับ ปลาค่อครับ ใส่กำลังงาม ใส่สวยเลยครับผม ครับผมจะบอกเทคนิคด้วยครับผม ถ้าเป็นน้ำไหลแบบนี้ด้วยครับ หรือว่าคนหูกับหูเนาะครับผมคนบ่หูก็บอกเพิ่นไปเนาะครับผม ถ้าน้ำไหลจังซี่ เขาใส่เบ็ดน้ำข่างแบบนี้ด้วยครับพี่น้องนี่ครับ ไปแบบข่างไปหันด้วยครับผม เพราะว่าปลามันสิบ่มาหมองนี้แล้วครับผมมันจะออก น้ำข่างเนาะครับผมมันจะออกไปกินหญ้าหากินหญ้าดูน้ำข่างครับ นี่ครับแบบนี้ครับเนาะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันด้วยครับผมขนาดผมใส่อยู่หันด้วยครับ นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะติดบอลรอบนี้เนาะครับผมนี่ครับผมลองเปลี่ยนไว้ มื้อนึงผมใส่อยู่ตรงนี้เนาะครับผมก็เลยย้ายไปวางพุ่นเนาะครับผม มาลุ้นกันด้วยครับผมว่าจะถือบ่ ครับผมเทคนิคด้วยครับผมบอกวิธีเทคนิคการใส่ ตรงน้ำไหลแบบนี้เนาะครับผมน้ำไหลครับ นี่ครับน้ำไหลแต่ว่าเราเป็นย้ายไปใส่วังฝุ่นด้วยครับผม ย้ายไปใส่ฝั่งข้างๆด้วยครับถ้าใส่แบบนี้ด้วยครับผมใส่แบบนี้ว่าได้ด้วยครับ เพราะว่าปลาว่ากินเงี้ยด้วยครับผมบอกเทคนิคนะครับผม ครับสิให้เบิ้งขึ้นนี้นะครับผม สิให้เบิ้งปลาตอนกลางคืนนะครับ ว่ายามสองรอบนะครับผม ยามสองรอบนะครับผม นี่ครับผมปลาตอนกลางคืนเนาะครับผม เดี๋ยวลุ้นกันมื้ออื่นเช้าต่อเด้อครับผม ครับนี่แหละครับผม กลางคืนครับผมก็ได้ประมาณ คอ60กว่าตัวครับผมเกือบโล2โลครับผม เดี๋ยวลุ้นกันมื้ออื่นเช้านะครับผม ครับเราจะมากู้เบ็ดตอนเช้านะครับผม เขียดนี่หมูว่าเบิดครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายตอน ปลาติดให้เบิ่งเนาะครับผม เพราะว่ามันยาวโพดครับ เอาละครับผม ติดหลังแรกนะครับคอครับ ตัวเล็กครับปลาช่อนเล็ก ตายมาครับ นี่นะครับผม คอหน่อยนะครับ ตัวแรกครับผม ตัวแรกครับ <laughs> ครับผมสภาพเบ็ดเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าลักษณะนี้ปลาถือได้นี่ครับผม ลุ้นกันนะครับผม ลุ้นกันครับ โอ้ ใหญ่เลยครับพี่น้อง ใหญ่เลยครับ อื้อหือ ขึ้นแถวนี้เฮาบ่ได้แล้วครับ ไปได้แต่อยู่ข้างในพุ้นครับผม ครับ เบ็ดสิถอดแล้วครับเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ดิ้นหลุดเองนะครับ ครับ โคตรใหญ่ ถืกแล้วครับ ปลาเข็งครับผม งามครับ ตัวงามนะครับ ส่ำ 3 นิ้วครับผม ปลาเข็ง โอ้ ใหญ่เลยครับผม โอ้ กบถืกครับพี่น้อง กบถืกเบ็ดครับ โอ้ย มาจั่งใดนี่ โอ้ย นึกว่า น้อง กบถืกเบ็ดครับ โอ้ กบถืกเบ็ดครับ นี่ครับ กบถืกเบ็ด ติดเลยครับผม ติดคันล่างครับ ครับ ปลางามอยู่ครับ ตัวงามอยู่ครับ ติดมื้อเช้านี่ครับผม ครับ ติดตอนเช้าเนาะ กลับมาอยู่นะครับผม รอบเช้านะครับ นี่ครับ ครับ ได้ปลาสี่ตัว ห้าตัวครับผม กบอีกตัวหนึ่งนะครับผม ขึ้นนี่ครับ ตอนเช้ารอบเช้าเฮานะครับผม นี่ครับ เบ็ดเฮานะครับผม ล้างเบ็ดครับผม กลับบ้านครับ มัน กลับบ้านแล้วครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ